สวัสดีครับอ่าพี่ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ พี่ชื่อพี่แฟร์นะครับอ่า เป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์นะครับ จากสถาบันโอเคแมทนะครับ ตึกเซ็นจูรี่ชั้นสี่นะครับ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยนะครับ อ่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตการสอนนะครับสำหรับน้องๆที่อาจจะมองหาอาจารย์นะครับ ที่จะมาช่วยน้องๆในการเตรียมความพร้อมสู้ ข้อสอบแพทหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือน กุมภานี้นะครับ ทีนี้พี่ก็จะขอหยิบยกตัวอย่างข้อสอบนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองนะครับ เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา ปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ข้อสอบนะครับ ข้อสอบ นะครับเขาบอกว่า นะครับ ถ้านะครับ ไซน์ยกกำลัง สี่ x นะครับ ส่วน ห้า นะครับ บวก cos ยกกำลัง สี่ x นะครับ ส่วน เจ็ด เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบสอง นะครับสำหรับ x ที่มากกว่า ศูนย์ แล้วแล้วก็ จงหา นะครับ ไซน์ยกกำลังสอง สอง x นะครับ ส่วนด้วย ห้า นะฮะ บวก cos กำลังสอง สอง x ส่วน เจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ มีค่าเท่าใด นะครับ อ่ะ น้องๆหลายๆคนเจอข้อสอบข้อนี้ไปก็อาจจะตกใจได้ว่า เอ๊ะ โหพี่เคยเรียนแต่แค่ไซน์ยกกำลังสองเอง ตรงนี้มันมาถึงไซน์ยกกำลังสี่นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ตั้งสติดีๆนะครับ สำหรับวิชาตรีโกณมิติเนี่ย มันจะมีสูตร สำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่สูตรเท่านั้นเองนะครับ มีสูตรสูตรสำคัญสำคัญอยู่ไม่กี่สูตรเท่านั้นเอง อ่ะ พี่ขอหยิบยกตัวอย่างนะครับ อ่ะ สูตรไม้ตายเลยนะครับ สูตรไม้ตายพื้นฐานนะครับ ของวิชาตรีโกณมิตินะ สูตรที่เราเรียนตั้งแต่ม.ต้นเลยคืออะไรครับ ไซน์กับคอสสัมพันธ์กันยังไงนะครับ อ่ะ ก็คือเรารู้ว่าไซน์ยกกำลังสอง x นะครับ บวก cos กำลังสอง x เป็นไง ย่อมได้หนึ่งเสมอนะครับ ไซน์ยกกำลังสอง x บวก cos ยกกำลังสอง x เท่ากับหนึ่งนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราโตขึ้นมาในระดับชั้นม.ปลาย เราเริ่มเรียนอะไรที่มันมากขึ้นนะครับ มุมก็เรียนมุมที่มันทำไมครับ ใหญ่ขึ้น โตเท่าเป็นทวีคูณ ถูกไหม อ่ะ เราทราบว่าอะไรครับ เราทราบว่าไซน์ สอง x เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ สอง ไซน์ x cos x ถูกไหมฮะ สอง sin x cos x นะครับ มี sin สอง x แล้วมีอะไรต่ออีกนะครับก็มี cos สอง x นะครับ cos สอง x คืออะไรเอ่ย cos กำลัง สอง x นะครับลบ sin กำลัง สอง x นะครับ แต่จากสมการแรกนะครับเรารู้แล้ว sin กำลัง สอง x บวก cos กำลัง สอง x เท่ากับหนึ่งนี่นะพี่แฟร์นะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนลดรูปให้เหลือแต่ sin กำลัง สอง x หรือ cos กำลัง สอง x อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น พี่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น รูป cos กำลัง สอง x อย่างเดียวก็ก็จะได้ว่านะครับ cos กำลัง สอง x ลบ หนึ่งลบ cos ยกกำลัง สอง x เป็นไงครับ เอาลบกระจายคูณเข้าไปนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็น สอง cos กำลัง สอง x ลบหนึ่งนะครับอันนี้เขียนในรูปแบบที่หนึ่งก็ได้นะครับหรือ ถ้าเราอยากเขียนอยู่ในรูปของ sin กำลัง สอง x ก็ทำไม เราก็เปลี่ยนจาก cos กำลัง สอง x ให้เป็นรูปหนึ่งลบ sin กำลัง สอง x นะครับ ลบ sin กำลัง สอง x อีกทีหนึ่งเราจะได้ว่าอะไรครับ เราจะได้ว่า cos สอง x ก็คือ หนึ่งลบสอง sin ยกกำลัง สอง x นะครับ น้องๆเชื่อไหม น้องรู้ สูตรแค่นี้เองสามารถทำข้อนี้ได้ละนะครับ ขอแค่น้องๆรู้แค่พวกนี้เองนะครับ สามารถทำข้อสอบได้ละ ซึ่งดูตอนแรกเนี่ยโอ้บางคนอาจจะต้องเฉลยนะครับจัดพจน์อะไรให้วุ่นวายไปหมดนะครับ อันนี้พี่แนะนำให้เรา มอง โดยใช้สูตรพื้นฐานนะครับสูตรพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าอ้าวพี่แฟร์เอาผมรู้แค่นี้แล้วจะทำโจทย์ได้เหรอ นะครับอ่ะเราลองมาดูนะครับเราลองมาดู นะ อ่ะ โจทย์เขาบอกว่าไงครับ sin กำลัง สี่ x ส่วนห้า นะครับบวก cos กำลัง สี่ x ส่วนเจ็ดนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสองเราสามารถแก้สมการได้ไหมว่า x มันคืออะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามี sin กับมี cos เนี่ยเราไม่สามารถแก้ได้แน่ๆถูกไหมหลักการเหมือนเรามี x กับมี y นะครับมีแค่สมการเดียว เอ่อมีอ่ามีแค่สมการเดียวจะหา หาตัวแปรสองตัวแปรได้ไหมก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามสิครับ เปลี่ยน cos กำลัง สี่ x ให้อยู่ในรูป sin นะครับ ให้อยู่ในรูป sin อ้าวแล้วทำไงล่ะพี่แฟร์ผมเลยเคยเรียนแต่ cos สอง เอ็กซ์ นะครับ cos กำลังสองนะแต่นี่มัน cos กำลังสี่นะพี่แฟร์อ่ะทำยังไง ก็ไม่เห็นจะยากเลยครับเราอ้างอิงจากสูตรแรกสิครับ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ นะครับบวก cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่สามารถสรุปได้ว่า cos กำลัง สอง เอ็กซ์ มันคืออะไรครับมันก็คือหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ อ่ะ ทีนี้ พี่อยากได้แค่ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ หรือเปล่าเปล่านะครับพี่อยากได้ cos กำลังสี่ก็ทำไม จับมันทำไมครับยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับจับมันยกกำลังสองทั้งสองข้าง ดังนั้นพี่จะได้ว่าอะไรครับ ก็คือ cos กำลัง สี่ เอ็กซ์ จะเท่ากับ หนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยเอาตัวนี้ไปแทนในสมการนะครับเพื่อแก้สมการหา sin x ว่าเป็นอะไรนะครับอ่ะงั้นพี่ลงมือเลยนะครับอ่ะ จากโจทย์ sin กำลัง สี่ x ส่วนห้านะครับ บวก cos กำลัง สี่ x ส่วนเจ็ดแต่เราไม่เขียน cos เราเขียนให้อยู่ในรูปของ sin นะครับก็บวก หนึ่งลบ sin กำลัง สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับส่วนเจ็ด นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ อ่ะแต่ทีนี้ พี่บอกว่าโอ้ย เจอเศษส่วนเกะกะจังเลยทำไงครับอยากจะกำจัด ตั้งแต่เรียนสมการชั้นม.ต้นแล้วเราทำไงดีนะครับ ก็หาคอรนอสิครับ ของ ห้า เจ็ด สิบสองนะครับ ได้อะไรครับ ได้อะไรเอ่ย นะครับ ก็ได้สามตัวนี้คูณกันหมดนะครับคอรนอของห้า เจ็ด สิบสอง มันก็คืออะไรครับก็คือเอาสามตัวนี้คูณกันหมด ดังนั้นเอาห้าคูณเจ็ด คูณสิบสอง ได้คำตอบคืออะไรครับ สี่ร้อยยี่สิบนะครับคอรนอคือสี่ร้อยยี่สิบพี่ก็เอาสี่ร้อยยี่สิบเนี่ย ไปคูณตลอดทั้งสมการนะครับเอาสี่ร้อยยี่สิบ คูณตลอดสมการนะครับ อ่านี่พี่เขียนผลลัพธ์ใหม่นะครับ จะได้ว่านะครับ แปดสิบสี่นะครับ sin กำลัง สี่ เอ็กซ์ นะครับ อ่า บวก หกสิบนะครับ ในวงเล็บหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับสามสิบห้านะครับ อ่ะทีนี้ เคลียร์รูปพหุนามให้เรียบร้อยนะครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้อะไรเอ่ยนะครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองได้อะไรเอ่ย ก็จะได้นะครับ บวกหกสิบ หน้ากำลังสองก็คืออะไรครับหนึ่งนะครับ หน้าคือหนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนะครับ ลบสองหน้าหลังก็คือลบสองคูณหน้าคือหนึ่งหลังคือไซน์กำลัง สอง x เพราะนั้นก็คือลบสองไซน์กำลัง สอง x นะครับ แล้วทำไมครับ บวกหลังยกกำลังสองก็คือบวกไซน์ยกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งกลายเป็นอะไรครับไซน์ยกกำลัง สี่ x นะครับ เท่ากับ สามสิบห้า นะ ทีนี้เอา หกสิบ ทำอะไรต่อครับ กระจายคูณในวงเล็บให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะครับ เอา หกสิบ กระจายคูณในวงเล็บให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะได้ว่าอะไรครับ แปดสิบสี่ ไซน์กำลัง สี่ x นะครับ บวก หกสิบ นะครับ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์ยกกำลัง สอง x นะครับ บวก หกสิบ ไซน์กำลัง สี่ x เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ทีนี้หลักการของสมการกำลังสองก็คืออะไรครับ พยายามทำให้ด้านขวาเป็นอะไร เป็นศูนย์นะครับ เพื่อที่เราจะแยกสองแยกตัวประกอบของพหุนามเป็นสองวงเล็บถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเอา สามสิบห้า ย้ายมาอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนพจน์ที่มันเหมือนกันคือไซน์กำลังสี่ทำไมครับ ให้รวมสัมประสิทธิ์กันให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันจะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไซน์กำลัง สี่ x นะครับ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์ยกกำลัง สอง x นะครับ หกสิบ ลบ สามสิบห้า เหลืออะไรครับ ก็เหลือ ยี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าคนเซียนเรื่องพหุนามเลยนะครับ ถ้าสังเกตพจน์ดีๆเนี่ย จะพบว่ารูปเนี้ยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไซน์กำลังสี่ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นรูปที่เราเรียนตอนมสามเลยครับ คืออะไร กำลังสองสมบูรณ์นะครับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ โดยที่พจน์แรกจะเป็นอะไรครับ พจน์แรกมันจะเป็น สิบสอง ไซน์ยกกำลังสองนะครับ พจน์หลังคืออะไร คือ ห้า ยกกำลังสองนะ แล้วเช็คพจน์กลางคือ สอง คูณหน้าหลังนะ สองคูณสิบสอง ไซน์กำลังสองได้อะไร ได้ ยี่สิบสี่ ไซน์กำลังสองเนาะ คูณห้าอีกทีกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์กำลังสอง เป๊ะเลยพี่แฟร์ เพราะฉะนั้นทั้งพจน์นี้พี่ทำไมครับ ยุบรวมได้เป็น สิบสอง ไซน์กำลังสอง x นะครับ ลบห้านะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นพี่สามารถแก้สมการหาไซน์กำลังสองได้ละนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ วงเล็บทั้งก้อนเนี่ย คูณกันได้ศูนย์แสดงว่าพี่สามารถสรุปได้ว่าอะไรครับ สิบสอง ไซน์กำลัง สอง x ลบห้านะครับ เท่ากับศูนย์ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นคืออะไร ไซน์กำลัง สอง x นะครับ เท่ากับห้าส่วนสิบสองนะครับ จำเป็นต้องหา ไซน์ x เฉยๆไหม ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เราเหลือบชำดูเรื่องดูที่โจทย์เขาถามก่อนนะครับ โจทย์เขาอยากรู้อะไร โจทย์เขาอยากรู้ไซน์กำลังสองของ สอง x ส่วนห้านะครับ บวก cos กำลังสอง สอง x ส่วนเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เราต้องไปหาก็คือ เราจะรู้ไหมครับว่า ตัว ไซน์กำลังสอง สอง x มันคืออะไรนะครับ และตัว cos กำลังสอง สอง x คืออะไรนะอ่ะ ทีนี้ อ่ะจากทบทวนจากสูตรที่พี่สอนนะครับ ไซน์ สอง x มันคือสอง ไซน์ x cos x หรือ cos สอง x คือสอง cos กำลังสอง x ลบหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งลบสอง ไซน์กำลังสอง x นะครับอ่ะเพราะนั้นพี่รู้ไซน์กำลัง สอง x ละ พี่สามารถหา cos สอง x ได้ไหม ได้นะครับ โดยเชื่อมโยงโดยใช้สูตร cos สอง x คือหนึ่งลบสอง ไซน์กำลัง สอง x นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ หน้าที่คือพี่ อยากรู้นะครับ พี่อยากรู้ cos กำลังสอง สอง x นะครับ และ ไซน์กำลังสอง สอง x นะครับ อ่ะ ทีนี้ พี่จะหา cos กำลังสอง สอง x ได้ยังไงนะครับ ก็ใช้สูตรจากที่เมื่อกี้พี่สรุปให้ฟังนะครับ cos สอง x มันคือ หนึ่งลบสอง ไซน์กำลัง สอง x ถูกไหม นะครับ จากที่เราแก้สมการในข้อนี้นะครับ จากที่เราแก้สมการนะครับ จากการแก้สมการเนี่ยเราพบว่า ไซน์กำลังสองของเราจะเท่ากับอะไร เท่ากับห้าส่วนสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่แฟร์สามารถแทนค่าตัวห้าส่วนสิบสองในไซน์กำลัง สอง x ได้ไหม ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็สามารถหา cos สอง x ได้นะครับ cos สอง x จะเท่ากับหนึ่งลบสองในวงเล็บของห้าส่วนสิบสองนะครับ ดังนั้น cos สอง x ก็คือหนึ่งลบสิบส่วนสิบสองนะครับ ทำส่วนให้เท่ากันเป็นไง ก็คือสิบสองส่วนสิบสองนะครับ ลบสิบส่วนสิบสองเพราะฉะนั้น cos สอง x ของพี่ก็คือ สองส่วนสิบสองนะครับ หรือ หนึ่งส่วนหกนะครับอ่าพี่รู้แล้วว่า cos สอง x ก็คือหนึ่งส่วนหก เพราะฉะนั้น พี่หา cos กำลังสอง สอง x ได้ไหม โอ้หมูเลยพี่แฟร์นะครับ เรารู้แล้ว cos สอง x คือหนึ่งส่วนหกเพราะฉะนั้น cos กำลังสอง สอง x ก็เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนหกยกกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสามสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ cos ยกกำลังสอง สอง x แล้วสองยกกำลังสอง sin กำลังสอง สอง x เราต้องกังวลไหม ก็ไม่ต้องนี่ก็ใช้สูตรเนี่ยอย่างที่พี่เน้นกับพวกเราเลยนะครับตอนแรกเรารู้แค่สามสูตรนี้ก็พอนะครับ เรารู้ cos กำลังสอง สอง x แล้วก็หา sin กำลังสอง สอง x ได้จากอะไรครับ เอกลักษณ์ของ sin นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็หานะครับ หา sin กำลังสอง สอง x ได้จากไหนครับก็ได้จาก sin กำลังสอง สอง x ก็เท่ากับหนึ่งลบ cos ยกกำลังสอง สอง x นะครับนั้นเราจากข้อเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า cos กำลังสอง สอง x ของเราคืออะไรหนึ่งส่วนสามสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เอาหนึ่งส่วนสามสิบหกไปแทนใน cos กำลังสอง สอง x นะครับนั้นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามสิบหกก็เป็นอะไรครับพี่ขอ shortcut เลยละกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับสามสิบห้าส่วนสามสิบหกนะครับหมดภาระของเราหรือยังยังนะครับเพราะโจทย์ต้องการหาอะไรเอ่ยโจทย์อยากรู้ว่า sin กำลังสอง สอง x ส่วนห้านะครับบวก cos กำลังสอง สอง x ส่วนเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะครับเรารู้ครบหมดยังรู้ครบหมดแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น sin กำลังสอง สอง x นะครับก็คืออะไรครับสามสิบห้าส่วนสามสิบหกนะครับหารห้าอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วบวก cos กำลังสอง สอง x คืออะไรหนึ่งส่วนสามสิบหกนะครับหนึ่งส่วนสามสิบหกหารเจ็ดอีกทีหนึ่งนะครับหารเจ็ดอีกทีหนึ่งนะสุทธิออกมาจะเป็นอะไรครับนะจะเป็นอะไรห้าก็หารสามสิบห้าได้อะไรครับได้เจ็ดนะครับได้เจ็ดเพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่าผลลัพธ์ตัวนี้คือเจ็ดส่วนสามสิบหกนะครับบวกด้วยนะครับบวกด้วยหนึ่งส่วนสามสิบหกคูณเจ็ดนะครับทำคอรนอออกมานะครับพี่จะได้ผลลัพธ์นะครับเป็นคำตอบก็คือทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็คือยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับหรือในช้อยคือข้อสองนะครับนั่นเองนะครับอ่า นะครับ จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับ เราใช้ความรู้พื้นฐานของตรีโกณมิติแค่นั้นเอง เราก็สามารถหาคำตอบข้อนี้ได้นะครับอ่ะส่วนน้องๆที่มีความสนใจที่จะหาคอร์ส PAT วันดีๆ ในการเรียนนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็ลองมาสอบถามที่พี่ได้นะครับ ที่สถาบัน โอเคแมท นะครับ ชั้นสี่ ตึกเซ็นจูรี่นะครับ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เดินทางง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับ หรือสามารถสอบถามในอีเมลหรือแอด Facebook ได้นะครับ ที่ โอเคแมท นะครับ มี S นะครับ at live dot com นะครับ พี่แฟร์ก็พร้อมที่จะตอบคำถามน้องๆเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ